คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมเพิ่มเติมคือ V2 กันนั่นเองนะคะ อ่ะเย็นนี้เราถุย <laughs> เย็นนี้เราก็มาอยู่กันนะเกม Ganesha Fortune นะคะทุกคน อ่ะไม่ได้มาในช่วงเวลา jackpot time นะคะ รอบเย็นนะ ก็มีแจ้งเข้าไปแล้วนะ อ่ะ 5:30ถึง 6:30นะทุกคน ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่ง แต่ว่ามันหมดเวลาไปแล้ว แล้วก็รอบเย็นนี้ไม่ได้แจ้งกนิชาเข้ามาเนาะ อ่ะโอเค มีคนเล่นกนิชาอยู่นะทุกคน รู้สึกว่าจะเกลือนะ นิดหน่อย <laughs> ไม่นิดนะทุกคน ได้มา1บาท80 ตังค์ อ่ะ ก็เหมือนเดิมทุกคนสำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ แล้วก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆภายในกลุ่มด้วยนะคะ อ่ะ ก็เพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรแตกไปแตกก็จะแคปมาลงให้ดูกันภายในกลุ่มเนาะ อ่ะโอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคนไป let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุนเย็นนี้ก็390 บาทนะ อ่ะเดี๋ยวซื้อฟรีเลยนะทุกคน เพราะว่า ถ้าปั่นปั่นไปเรื่อยๆมันก็ได้ปั่นแค่นิดแป๊บเดียวนะทุกคน เพราะว่าซื้อฟรีเบ็ด5ก็375แล้วนะ เออ เอ อ่ะ ได้อยู่98 บาท สวย เออ สวยคูณ6 เคช่องแรก อือหือ อือหือ ต่อไหม โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้10ช่อง3ช่องเดียวเท่านั้น โอ้โห จะได้ซื้อต่อไหมเนี่ย ยังไม่ได้ทุนคืนเลย375บาท เอ โอ้โห โอ้โห ไม้แรกก็ขาดทุนเลยนะทุกคน แล้วก็ ซื้อต่อไม่ได้ด้วย ได้331บาท อ่ะ จริงๆมันก็ซื้อได้นะทุกคน ซื้อเบ็ด4นะ เบ็ด4บาท ขอโดดเบ็ดหน่อยแล้วกัน อ่ะ เบ็ด20ไปเลย มา300ได้แหละ สวย สวยอยู่ ได้150ขอไม่ซื้อแล้วกันนะ อ้าว โอ้ เข้าเถอะ เข้าเถอะ เอ้ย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  กะไว้แล้ว กะแล้วว่าจะไม่ซื้อเบ็ด5ไงทุกคน เพราะว่าไหนๆเราก็โดดมาเบ็ด20แล้วอะนะ ก็ไปมันให้สุดไปเลย แต่ว่ามันเข้าฟรีให้เราว่ะ สวย โอ้โห โอ้ อะไร เออ ได้อยู่คูณ12แต่ว่าได้น้อยไปหน่อยนะ192บาท อ่ะ ได้อยู่402บาท 10 คิว ได้ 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 คิวช่องแรก เออ เคมา ช่องแรก พุ่มพานดอกไม้ ได้เอ สวยอยู่ ได้มา2,000เลยนะทุกคน เออ ทำเป็นเล่น 864บาท อ่ะ จบได้มา 2,031 บาท ก็พอดีกว่านะทุกคน ทุนเรา390 บาท กำไร 2,000 นะ ไอเศษ400นี่ก็ช่างมันเถอะนะ ปัดไป <laughs> ปัดไปเลย อ่ะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็พอแค่นี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเคไปละทุกคน บ๊ายบาย